พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนุนศักดิ์กมลมาตยกุล
เมื่อคืนนี้ก็จบลงที่ว่าทำไม พวกฟาริสีเนี่ย จึงต่อต้านพระเยซูคริสต์อย่างรุนแรงนะครับก็มาพูดถึงตอนหนึ่งก็คือ ที่ต่อต้านเนื่องจากอิทธิพลของพระเยซูเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจทีเดียว พระองค์เพิ่งปรากฏตัวมาได้ ประมาณสองปีนะปีสองปีแต่ชื่อเสียงของพระองค์เนี่ย เขาเรียกว่า เอ่อ เลื่องลือไปทั่วทั้งอิสราเอล ไม่ใช่เฉพาะทั่วทั้งอิสราเอลนะครับไปถึงไซดอนนะครับเอ่อถึงฟินิเซียก็คือต่างประเทศไปถึงซีเรียนะครับ ไปไกลมากนะครับไป หลายประเทศที่อยู่รอบข้างเพราะอะไรครับเพราะว่าการอัศจรรย์ที่พระเยซูได้ทรงกระทำ รักษาคนเจ็บป่วยให้หายคนง่อยเดินได้ คนใบ้พูดได้ คนตาบอดเห็นได้ นะคนโรคเรื้อนหายสะอาดนะ แล้วก็คนตายเป็นขึ้นมาจากความตายนะ พระเยซูขับผีออกจากผู้คนนะครับผีร้ายที่มาแสดง อาละวาดต่างๆพระองค์ก็กำชับและขับมันออกไป สิ่งเหล่านี้ คนมากมายเห็นต่อหน้าต่อตานะพระองค์ทำให้ คนที่ตายอยู่ที่ เอ่อก็เรียกว่ากำลังเอาศพไปฝังนะครับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่เมืองนาอีน พระองค์ไปแล้วก็สั่งเด็กหนุ่มคนนั้นก็ฟื้นขึ้นมาจากความตายผู้คนก็ตกใจกันมากมายนะครับลูกสาวของนายธรรมศาลา พระองค์ไปก็เรียกให้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย การอัศจรรย์ต่างๆเหล่านี้ ได้ทำให้ผู้คนมากมายยอมรับว่าพระเยซูนั้นมาจากพระเจ้าจริงๆอันนี้แหละครับที่ทำให้พวกฟาริสีเนี่ยรู้สึกหวั่นเกรงแล้วก็อิจฉาด้วย แล้วก็ต้องการจะทำลายพระเยซู เพราะคิดว่าถ้าขืนปล่อยไปอย่างนี้นะพวกเขาจะหมดบทบาทพวกเขาจะหมดอิทธิพลนะ แล้วก็ผู้คนก็จะไปตามพระเยซูกันหมดเพราะว่าพระองค์นั้น ได้ทำการอัศจรรย์ ที่เด่นชัดมาก ดังนั้นพวกฟาริสีจึงพยายามจะดิสเครดิตทำลายความเชื่อถือของพระองค์ โดย ตั้งคำถามยากๆมาถามพระเยซูเพื่อจะจับผิดคำพูดของพระองค์เพื่อจะหาช่องเล่นงานพระเยซู และก็กล่าวหา ว่าพระเยซูมีฤทธิ์เดชอำนาจเนี่ยเพราะว่าพระองค์ใช้อำนาจของนายผี เบเอลซบู นะ นายผีมาขับผีออกก็เพราะว่า อำนาจของนายผี อันนี้นะครับพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีพระเยซูเพื่อจะทำลายความน่าเชื่อถือ นอกจากนี้แล้ว ก็ยังออกกฎนะโดยสภาซันเฮดรินว่า ยิวคนไหนก็ตาม ที่ที่ไปติดตามพระเยซูประกาศตัวเป็นสาวกเนี่ยจะถูกขับออกจากธรรมศาลาเขาเรียกว่าอัปเปหิ พวกยิวส่วนใหญ่ก็กลัวมากนะครับ ถึงอำนาจอันนี้เหมือนกับถูกสังคมบอยคอตนี่นะครับ แล้วก็ถูกตราหน้าว่าเป็นคนบาปเพราะฉะนั้นเขาก็กลัวมาก ยกตัวอย่างเช่นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบซึ่งตาบอดแต่กำเนิด อยู่ในยอห์นบทที่เก้านะครับ หายอย่างอัศจรรย์ เพราะว่าเขาไปล้างนะพระเยซูทำโคลนทาตาให้เขาไปล้างที่สระซิโลอัมกลับมาก็เห็นได้ พวกฟาริสีก็มาคาดคั้นสัมภาษณ์เขา สุดท้ายเขาก็บอกว่าพระเยซูต้องมาจากพระเจ้าต้องเป็นผู้เผยชนะและเขายินดีที่จะเป็นสาวกพระเยซูโดนอัปเพหิเลยนะครับ ตัวนี้นี่คือตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า พวกฟาริสีสภาซันเฮดรินเนี่ยมีอำนาจมากนะครับทำให้พวกยิวเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะประกาศตัวเป็นสาวกของพระเยซูอย่างเปิดเผย แต่ว่า คนมากมายเชื่อศรัทธาในพระองค์แล้วนะครับเพราะเห็นการอัศจรรย์ ที่ชัดเจนมาก ของพระเยซูคริสต์เจ้า ที่ทำบ่อยครั้งมากเลยนะครับพระองค์ไปที่ไหนก็มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นมามากมายโดยเฉพาะทาง กาลิลีเนี่ยครับทางภาคเหนือของอิสราเอลเนี่ย ชัดเลยนะครับคนแห่กันไปที่นั่นเต็มไปหมดและการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ นั่นคือ สาเหตุหนึ่งที่ว่าพวกฟาริสี ต่อต้านพระเยซูอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ อีกพวกหนึ่งที่ต่อต้านพระเยซูอย่างหนักก็คือพวกสะดูสีหรือพวกปุโรหิต นะพวกปุโรหิต พวกนี้ต่อต้าน พระเยซู อย่างหนักนะครับ ก็เพราะว่า พระเยซูเนี่ยเขาเรียกว่ามาทุบหม้อข้าวของพวกเขาก็คือมาชำระพระวิหารนะครับ ทำเอาเชือกทำเป็นแส้แล้วก็ไล่คนที่แลกเงินคว่ำโต๊ะแลกเงินไล่พ่อค้าที่ขายแพะขายแกะขายวัวขายนกพิราบเนี่ยออกไปจากลานพระวิหาร และบอกว่า พวกนี้มาทำให้พระนิเวศของพระเจ้าเป็นถ้ำของพวกโจร ก็เหมือนกับเป็นการ ต่อว่าตำหนินะแล้วก็กล่าวหาพวกปุโรหิตซึ่งดูแลและผิดชอบพระวิหารแล้วปล่อยให้พวกพ่อค้าเหล่านี้ มาตั้ง เขาเรียกว่า ยึดพื้นที่ ทำมาหากิน แต่พวกปุโรหิตเนี่ยเขาอนุญาตพวกนี้เพราะว่าพวกนี้เนี่ยต้องจ่ายค่าที่นะครับต้องจ่าย เรียกว่าจ่ายใต้โต๊ะจ่ายเงินให้กับพวกปุโรหิตมีผลประโยชน์ร่วมกัน พระเยซูก็ไม่พอพระทัยเพราะว่าบริเวณที่เขาไปตั้งโต๊ะแลกเงิน ทำเป็นคอกให้สัตว์อยู่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันคือลานพระนิพระวิหารของพระเจ้า ที่อยู่ชั้นนอกสำหรับพวก คนต่างชาติที่มีความศรัทธาในพระเจ้า จะได้ เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่ที่ลานชั้นนอกในบริเวณนั้น นะเขามีแบ่งเป็นชั้นๆนะครับชั้นใน ชั้นในพระพระวิหารเลยก็คือพวกปุโรหิตพวกเลวีอยู่ถัดมาก็เป็นผู้ชายชาวยิวถัดมาก็เป็นผู้หญิงชาวยิวและนอกสุดเลยเนี่ยก็คือพวกคนต่างชาติที่ได้ยินกิตติศัพท์ของพระเจ้าและอยากจะมา นมัสการพระเจ้ามีส่วนร่วมก็จัดบริเวณให้ แต่ปรากฏว่าบริเวณนี้เนี่ย พวกพ่อค้าไปยึดครองหมดเลยนะครับ ถ้าเปรียบกรุงเทพนะนี่เปรียบกรุงเทพ ทางเท้าเนี่ยไว้ให้คนเดิน พ่อค้าก็ไปยึดขายของกันเยอะแยะหมดนะครับจนคนไม่มีทางที่จะเดินต้องไปลงเดินในถนนนะโดนรถเฉี่ยวรถชนอันนี้อันนี้เปรียบให้เห็นนะครับก็เหมือนตรงนั้นน่ะที่ที่พวกเขาค้าขายเนี่ยจริงๆมันเป็นที่สำหรับนมัสการพระเจ้าถ้าเขาจะค้าขายก็ต้องออก มาอีกข้างนอกบริเวณข้างนอกเลยนะแต่ว่าอันนี้ปุโรหิตก็อำนวยความสะดวก ให้กับพวกพ่อค้า เขาก็เข้าไปแล้วก็อยู่ในลานบริเวณก็ ปฏิบัติอย่างนี้นั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ พวกปุโรหิตไม่พอใจพระเยซูมาก โดย มาถามพระเยซูเลยว่าใช้อำนาจนี้มาจากไหน นะเป็นใครมาจากไหนจึงใช้อำนาจแบบนี้ เพราะอำนาจในการดูแลพระวิหารเนี่ยก็คือพวกปุโรหิตดูแลจัดการพระองค์เป็นใครมาจากไหนมาทำแบบนี้เนี่ย พระเยซูก็เลยบอกถามเขาเหมือนกันว่า แล้ว สิทธิอำนาจของยอห์นผู้ให้บัพติศมามาจากไหน เขาก็ไม่กล้าตอบนะครับเมื่อเขาตอบไม่กล้าตอบพระองค์ก็ไม่ตอบเขาเหมือนกันนะครับ แต่ประชาชนก็ชอบใจก็รู้เลยว่าที่พระเยซูทำเนี่ยมันถูกต้อง พวกปุโรหิตทำเนี่ยมันผิดแต่ประชาชนก็ก็เรียกว่าน้ำท่วมปากไม่กล้าพูดเพราะพวกนี้เป็นพวกมีอิทธิพล นะแล้วก็ประชาชนก็เกรงกลัวอิทธิพลของพวกปุโรหิต อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ พวกปุโรหิตนะซาดูสีเนี่ย โกรธ แล้วก็เรียกว่าต้องกำจัดพระเยซูให้ได้ ก็คือการที่พระเยซู อ้างว่าพระองค์เนี่ย คือพระบุตรของพระเจ้าและเรียกพระเจ้าว่าพระบิดา นะ และ คือที่พระองค์ประกาศนะและบอกชัดเจนถึงแม้ไม่จะไม่พูดชัดถ้อยชัดคำแต่คำตรัสของพระองค์คำสอนของพระองค์คำกล่าวอ้างของพระองค์ว่ามาจากเบื้องบนมาจากพระบิดาต่างๆเหล่านี้มันชัดเจนอยู่ในตัวว่าพระองค์คือพระมาสีหา ที่พระเจ้าส่งมา เพื่อจะมาไถ่บาปของมนุษย์ตามที่ได้มีคำ พยากรณ์ ที่กล่าวอ้างถึงพระองค์ อันนี้แหละครับ ที่ทำให้พวกปุโรหิต คิดว่า ต้องจัดการนะ และจุดแตกหักจริงๆที่นำไปสู่การ เอ่อเขาเรียก ก่อม็อบนะครับ แล้วก็ใช้ ยูดาสอิสคาริโอตเป็นสายแล้วไปจับพระเยซูแล้วก็มาก่อม็อบให้ปีลาตเนี่ย กดดันปีลาตให้ ตัดสินประหารชีวิตพระเยซูเนี่ย ก็ เกิดขึ้น เอ่อ เนื่องจากว่า พระเยซูเนี่ยได้ทำการอัศจรรย์อันหนึ่ง ซึ่งเป็นการอัศจรรย์ จะเรียกว่าครั้งสุดท้าย ของพระเยซูก็ได้ที่นำไปสู่ การตัดสินใจของมหาปุโรหิตคายาฟาส ที่แนะนำว่าต้องกำจัดคนคนเดียว เพื่อให้ประเทศชาตินี้ได้อยู่รอดต่อไป คือการอัศจรรย์ที่พระเยซูทำให้ลาซารัสเป็นขึ้นมาจากความตาย หลังจากที่ลาซารัสตายไปแล้วสี่วัน ที่หมู่บ้านเบธานีซึ่งห่างจากเยรูซาเล็มไปเพียงแค่สามกิโล การอัศจรรย์นี้แหละครับทำให้ผู้คนหวั่นไหวและทำให้สภาซันเฮดรินหวั่นไหวอย่างหนักมากเลย เพราะว่ามันเป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มาก ไม่เคยมีใครสามารถ ทำการอัศจรรย์แบบนี้ได้คนตายไปแล้วสี่วัน เรียกว่าศพนี่ขึ้นอืดเลยนะครับ เรียกให้เป็นขึ้นมาจากความตายและเป็นปกติทุกอย่างและลาซารัสนั้นก็ เมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วก็กลับเป็นปกติทุกอย่างและสามารถเป็นพยานยืนยันที่มีชีวิตได้ว่าเขาตายจริงๆพี่น้องนะคนในหมู่บ้านเบธานีก็ยืนยันว่าลาซารัสตายจริงๆฝังไว้สี่วันนี่จริงๆ และเป็นขึ้นมาก็เป็นขึ้นมาจริงๆและเจ้าตัวก็ยังอยู่และยืนยันได้ ผู้คนแห่กันไปสัมภาษณ์แห่กันไปนะ ถ้าสมัยนี้ก็คิดว่าผู้สื่อข่าวทุกช่องคงจะไปสัมภาษณ์แน่นอน ข่าวนี้มันก็ลือไปทั่วเยรูซาเล็มนะครับผู้คนก็แตกตื่น และเมื่อพระเยซูเข้าเสด็จ เข้าเยรูซาเล็มทรงหลังลูกลานะครับทรงลูกลาเข้าไปเนี่ย ผู้คนก็แห่แหนต้อนรับโฮสนากันใหญ่อันนี้แหละครับที่ทำให้สภาซันเฮดรินและพระมหาปุโรหิตพวกปุโรหิตหวั่นไหวมากและคิดว่า ถ้าขืนปล่อยแบบนี้ และถ้าพระเยซูจะลุกขึ้นมาเพื่อปฏิวัติเนี่ย โอ้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะจะเป็นเรื่องใหญ่มากเลยจะมีคนมากมายเป็นหมื่นๆที่จะตามพระองค์แล้วเยรูซาเล็มจะวุ่นวายอย่างหนักและกองทัพโรมันจะยกมา แล้วก็มาทำลาย นะ เยรูซาเล็ม ซึ่งพวกปุโรหิตเขาเป็นผู้ปกครองอยู่แล้วเขามีอำนาจในการปกครองดูแล ถ้าเขาขืนปล่อยแบบนี้ อำนาจของเขาจะหมดไป นะ เพราะฉะนั้นเขายอมไม่ได้เขาต้องรีบขัดขวางเขาต้องรีบจัดการ และนี่ที่มา อันนี้เรามองในแง่ของการเมืองนะครับพี่น้องผมกำลังสะท้อนให้พี่น้องเข้าใจมองในแง่การเมือง นะในพระคัมภีร์อาจจะไม่ค่อยสะท้อนมุมนี้เท่าไหร่จะสะท้อนมุมในแผนการของพระเจ้าที่ให้พระเยซูมาตายเพื่อไถ่บาปของมนุษย์ แต่เรามองในแง่ของการเมืองนะฮะสิ่งนี้มันมัน มันคล้องจองกันนะ เข้าล็อกในแผนการของพระเจ้าแต่มองในมุมของการเมืองคือเป็นการใช้อิทธิพล และเป็นการกดดันทั้งๆที่ปีลาตเจ้าเมืองเนี่ยอยากจะปล่อยพระเยซูเพราะรู้ว่าพระเยซูไม่มีความผิด แต่ว่าทนแรงกดดันของม็อบ ประชาชนจำนวนมากไม่ไหว ก็เลย ต้องปล่อยบาราบัสซึ่งเป็นโจรฆ่าคนอันนี้บาปความผิดชัดเจนตามกฎหมายก็ต้องปล่อยเป็นอิสระและเอาคนไม่มีความผิดคือพระเยซูเนี่ยมาจับตรึง ที่ไม้กางเขน จนปีลาตเนี่ยต้องเอาน้ำมาล้างมือเลยนะแล้วบอกว่าความผิดของคนนี้เราไม่รับผิดชอบ คนยิวก็บอกให้ความผิด ที่ทำกับคนนี้ตกมาถึงเราและลูกหลานของเรานะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นนะครับและหลังจากนั้น พระเยซูก็ถูกกำจัดออกไปจริงๆพวกที่ดีใจที่สุดคือพวกมหาปุโรหิตพวกสภาสันเฮดริน พวกฟาริสีคงฉลองกันใหญ่แล้วบอกว่ากำจัดเรียบร้อยแล้วศัตรูตัวสำคัญที่เป็นปัญหามาตลอด สองสาม ปีเนี่ยบัดนี้ก็จบ กันเรียบร้อยแล้ว หารู้ไหมว่า สามวันผ่านไปเอาเลยสิเรื่องใหญ่กว่าเดิมเกิดขึ้นอีกนะ ก็คือ ทหารยามที่ออกไปเฝ้าในวิ่งตาตั้งมาเลยแล้วบอกว่า พระเยซูฟื้นมาจากความตายแล้ว เขาได้เห็นทูตสวรรค์เห็นแสงยิ่งใหญ่เกิดขึ้นมาแล้วก็ศพของพระองค์ไม่อยู่แล้วหายไป ปุโรหิตก็เลยต้อง ให้เงินเป็นจำนวนมากกับทหารยาม เพื่อให้เขาบอกว่า เขาหลับยาม นะ แต่จริงๆแล้วทหารโรมันถ้าหลับยามนี่โทษถึงประหารชีวิตนะ แต่อิทธิพลของมหาปุโรหิตเนี่ยก็กดดันปีลาตไม่ให้ประหาร ทหารยามนี้นะ และให้ทหารยามเนี่ย เป็นพยานหรือบอกกับทุกคนว่าสาวกพระเยซูมาขโมยพระศพไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับและบันทึกในพระคัมภีร์นะครับ แล้วก็ พระเยซูก็เป็นขึ้นมาจากความตายนะ และ เรื่องราวก็จบลง พระกิตติคุณนี้ก็จะจบลงตรงนี้นะครับตรงที่พระเยซูฟื้น คืนพระชนและอยู่กับพวกสาวก นะ
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ BIBLE Story กับศาสนาจารย์มนุนศักดิ์กมลมาตยกุล